สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กับผม New King Channel นะครับ วันนี้เราอยู่ในเกม BOWMASTERS นะครับผม เกมนี้จะเป็นเกมแนวการโยนของใส่กันแล้วก็ยิงธนูใส่กันนะครับผม นี่นะครับ อันนี้ผมอัปเกรดมานะครับมันก็เลยเปลี่ยนแบบลุคใหม่นะครับ ปกติมันจะเป็นตัวกากๆหนูจะเอาตัวนี้ละกันนะ สู้กับทอร่างสองนะครับ ผมว่าผมน่าจะไม่รอด ผมจะเริ่มที่18เลยละกัน ไม่โดนว่ะ ผมน่าจะกะผิดพลาดไปหน่อยนึงนะ ว่าน่าจะสักประมาณ อุ้ย โดนช็อต สักประมาณ16มั้ง ประมาณ16อะครับ นี่เนี่ยครับ เต็มคอ เอาละครับ ดูซิว่ามันจะโดนหรือเปล่า ใช่ครับ โดน แม่นซะเหลือเกิน 7ละกัน นี่โดนท้องไป ต้อง18แน่นอน น่าจะโดนหัวเต็มๆหรือเปล่า ยังไง โอ้เฉียด เกือบตายแล้วผม โอเค ตาย เรียบร้อย 18นะครับ ผมจะไม่ทำให้ทุกคนผิดหวัง เอาไปกิน จึ๊บ ทำให้ตาย ยังไง ขี่ดาวมาชนเลยครับทุกคน โคตรโหด แต่ว่าหนังท้องผมก็หายเหมือนกัน โอเค เราก็ได้เงินมาสักนิดหน่อย ผมจะมาเล่นตัวนี้ดีกว่า ตัวนี้ละกัน สายเปย์ในตำนาน เราได้สู้กับตัวละครเก่าที่เราเล่นเมื่อกี้นี้ โอเค ของโยนก็จะต่างกันด้วยนะครับ เต็มกระบาลเลยครับ หัวหายเลยทีเดียว เหลือแต่ตาสีแดงๆ ยังไงจะโดนเปล่า เต็มกระบาลผมเลย ช่างกล้า เอานี้ไปกิน โอ้โห เฉียดไปนิดเดียวเองครับทุกคน จะตายหรือเปล่า หรือผมจะรอด โอ้ย เกือบ นี่ตรง20แล้วครับ มันน่าจะโดน หรือเลย สวย เต็มหัวเลย แล้วก็หัวหายไปเลย ไม่เหลือหัวเลย ว่าผมน่าจะชนะว่ะทุกคน 20 ยังไงจะโดนหรือเปล่า นี่เต็มท้อง หนังท้องหลุดเลยครับ อันนี้ผมว่าน่าจะสัก23นะ เดานะครับ เพราะว่ามันห่างไปนิดหน่อยเอง โดนหัวหรือโดนอากาศกันแน่ อะไรเนี่ย โอ้โห มันเป็นท่าไม้ตายที่ มันทุเรศนะครับทุกคน ได้เงินมา170 บาทถือว่าดี ยิงหัวโดนเยอะมาก โอเค ผมไม่ซื้อนะครับ เพราะว่าตอนนี้ เฮ้ยทรัมป์โยนช็อกโกแลต จะดูดิว่ามันจะโหดแค่ไหน อันนี้ใครก็ไม่รู้ น่าจะโหดมั้งทรัมป์เอาสัก13แล้วกัน อุ้ยเฉียดหมวกไปนิดเดียวเองอะ งั้นสักประมาณ11นะครับ น่าจะโดนเบ้าหน้าพอดี โอ้ยโคตรแม่นเลยครับท่านผู้ชม13เหมือนเดิมแล้วกัน เพราะว่า มันโยน มันโยนให้ผมถอยหลังไปอ่ะ มันน่าจะต้องใช้แรงโยนขึ้นอีก นี่ก็ประมาณ15นี่ครับล่วง2 เม็ดล่วง โคตรโหด ทรัมป์โคตรโหด มาอันติของทรัมป์จะเป็นยังไง14แล้วกัน เต็มกระบาล ถ้า15นี่น่าจะเลยอ่ะ มีช็อกโกแลตหล่นลงมาเต็ม ก็มีป้ายหล่นลงมาทรัมป์ หรือเปล่า เขียนว่าเป็นนั้นหรือเปล่า โอเค ได้เงินมา155 บาท ว้าว สุดยอดไปเลย มาขอ สักตาละกัน ใช้ นักขุดเจาะเมื่อกี้โยนพลาด อุ้ย เจอนักไอตัวโยนโทรศัพท์ ตัวนี้บอกเลยแรงมาก damage มันอะ ผม14แล้วกัน โอเค เต็มหัว ได้อยู่ ก็ตามมาก็เหลือ12ตัวนี้แรงมาก ผมบอกเลย12 13แล้วกัน ถอยข้างหลังมาอีกนิดหน่อย เรียบร้อย ตาย โยนได้2 รอบก็ตายแล้ว ถ้าโดนหัวจังๆมันก็ตายไวอยู่นะ อันนี้ผมว่าน่าจะสัก11มั้ง เดาๆสวย มาแล้วอติ มีสว่านยักษ์เจาะขึ้นมา แล้วก็ หัวสั่นดืดๆตาย โคตรโหดนะครับ ช่างก่อสร้าง ต่อไปตัวหนึ่ง ขอเอาไอ้ตัวไหนดีวะ ตัวไหนดีนะ เอา โอ้นี่ไงสตีฟ จะผมก็ไม่เคยเห็นเหมือนกันนะว่ามันจะเป็นยังไงอะ ไอตัวลูกซองเหรอ โอเค ปึ๊บโอ้ยมันเกือบโดนแล้ว ตัวนี้โยนลูกซอง โอ้ย ยิงปืนไม่โดนยังจะมาโดนหัวผมอีก ช่างกล้า ประมาณ12เหรอ ประมาณ14นะผมว่าน่าจะ14 14ครั้งไม่ใช่ละ เอา15แล้วกัน ปุ๊บโอเคโดนละ ชักกระตุก ยาวๆ อุ้ยกระสุน ลูกหนึ่งลูกหนึ่ง เอา16แล้วกัน ปึ๊บกดด้วยปึ๊บ โดนดำฟาด หัวเบะ หัวเบะไปเลยเห็นสมองด้วย น่ากลัว โอเค เอาสัก18แล้วกัน ปึ๊บกด ถลกหนังหัวมันออกมา เหลือแต่กะโหลก เกมนี้มันเป็นแนวแบบ น่ากลัวนิดๆนะแต่มันก็ไม่น่ากลัวขนาดนั้นอะ ปึ๊บมาแล้วครับจะเป็นยังไง อุ๊ย TNT เรียบร้อยระเบิดกลายเป็นเศษผง เหลือแต่สมองกับไส้ น่ากลัวเหมือนกันนะเนี่ย โอเคผมขอรีวิวเป็นตัวสุดท้ายแล้วกันนะ ในเกมนี้ งั้นผมเอาไอ้ตัวอะไรดี ตัวอะไรดี เอาตัวอะไรดีนะตัวอะไรดีนะ ตัวอะไรดีนะ ตัวอะไรดี ผมเอาตัวนี้แล้วกันตัวฟรี ไอ้นักไอ้เล่น surfboard นะครับ ก็เจอกับไอ้นักเวทตัวนี้เหรอ แรงนะตัวนี้ ผมจะดูว่าผมจะฆ่ามันได้หรือเปล่า นี่ หัวแตกเลยเม็ดแรกก็หัวแตกเลย กระสุนมันจะเยอะย้อยนะครับตัวนี้ แล้วมันก็แม่นซะด้วย จังก้า14เรียบร้อยตาย ตายง่ายมาก ผมโยน2ทีก็ตายแล้ว ก็มันกากอะ เอา14แล้วกัน แปะเรียบร้อย ขี่เสือ ไอ้ขี่อะไรวะ ขี่ไอ้ surfboard เข้ามาชนแล้วก็ กับเศษผงตาย โอเคนะครับผมก็จบคลิปกันไปเพียงเท่านี้ละกัน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะครับ โอเคไปแล้วบ๊ายบายครับทุกคน